ก็เดี๋ยวมันเป็นแผล เออ ไม่ดูแล้วไม่ดูแล้ว ถ้าไม่เจ็บก็คือไม่เจ็บ ไม่เจ็บก็คือไม่เจ็บ
สากเจ็บไม่ต้องมาจับสากเลยเนี่ยหนีบมันได้ยังไงหนีบเท้าอ้วนขนาดอ้วนมีขนอ้วนยังเจ็บเลยงอนพ่อแล้วไม่ต้องมายุ่งกับสากเลย
เอาพ่อขอดูแผลให้หน่อยได้ไหม ทำไมต้องงอนเราไม่ได้ตั้งใจตัวเองอยากเอาเท้าไปคัดไว้ตรงประตู ใครจะไปรู้เราพ่อก็แค่เปิดประตูเข้ามาเองพ่อก็ไม่รู้ไง เมื่อกี้ผมเปิดประตูหนีบมือเข้าสากนะครับ ทุกคนว่าน้องอะเอาไปขัดไว้ตรงนั้นโอ้โหไม่เอาอย่าว่าอย่าว่าขอดูเดี๋ยวพ่อดูหน่อยขอมาเดี๋ยวพ่อดูแผลให้สากเอ้าหมางอน เดี๋ยวพ่อดูให้ร้องดังเลยเมื่อกี้เจ็บไหมขอดูชิ นะขอดูเอามาเดี๋ยวพ่อดูให้เอาพ่อดูให้เออเจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บไหมหนูเอาเท้าไปขัดเองอะลูกได้ทำไงอะไหนมีแผลไหม มีแผลไหม เจ็บไหมน่ะ ร้องดังเลยนะเมื่อกี้พ่อก็ตกใจไม่ได้ตั้งใจ เอ้ยเดี๋ยวดูให้ไง ก็มันก็ไม่ได้ตั้งใจสักหน่อยตัวเองอ่ะนอนแล้วเอาเท้าเข้าไปตรงนั้นเองอ่ะร่องประตูนะครับ ทุกคนเดี๋ยวนะ นี่ น้องเอาเท้ามาขัดไว้ตรงนี้นะแล้วผมเปิดล่ะหนีบเท้าน้อง แล้วก็ร้องดังมากเลย แล้วก็เนี่ย มาพ่อดูแผลให้ พ่อดูให้มันเจ็บไหม โอ้หมางอนเดี๋ยวให้ดูให้มาขอดูให้หน่อยมา กูนะเบื้องหน้ามัน มาพ่อขอดูให้พ่อขอดูให้ มันถ้ามันเป็นแผลจะได้พาไปหาหมอ สากอย่างงอน โอ้ยชีวิตต้องมายืนงอหมามันยางเบิ่งหมา ไหนไหน เผื่อเป็นแผลไงเอามาดูอีกทีสิมา เอามา โอ้ ก็เดี๋ยวมันเป็นแผล เออ ไม่ดูแล้วไม่ดูแล้ว ถ้าไม่เจ็บก็คือไม่เจ็บ ไม่เจ็บก็คือไม่เจ็บ ไม่เจ็บก็คือไม่เจ็บ ไม่เป็นแผลแน่นะ ฮะ ไหน เอออะไรสวยนี่ก็อยากเรียนเก่งไม่ได้เล่นเก่งดูแผลให้เขาสากเฉย ใจหายไปเบิด อ่ะเงาะเอานี้เงาะคืนดีกันคืนดีกัน อ่ะ คืนดีกันคืนดีกัน คืนดีกันอ่ะครับ ครับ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 มา โอ้ขอโทษนะพ่อไม่ได้ตั้งใจขอโทษนะไม่ได้ตั้งใจนะ ขอโทษนะ โอ้ ไม่ได้เล่นกับสากมาดูเท้าไอ้สากเฉยๆโอ้ยหมาข่อยแต่ละตัวอีนี่ก็อ่อน อ่อนบ่เบิ่งเวลามึงไปง้ออีสากซอยกูเนี่ย เนาะสากก็เจ็บเนาะสากเป็นแผลเลย โอ้
สากเจ็บเท้าไปหมดเลยทุกคนขาพ่อน่ะเปิดประตูไม่ดูหนู เปิดมันหนีบมือหนูหนูก็ร้องดัง อย่างแรงเลยนะพี่เป้หนูเท ท้าหนูเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย เห็นว่าหนูตัวอ้วนก็ชอบทำอะไรหนีบหนูหนีบยังไงหนูก็ไม่ผอมหรอก เอ้ยเท้าหนูก็เจ็บ
เนี่ยมาพ่อดูพ่อดูให้
สากเจ็บไม่ต้องมาจับสากเลยเนี่ยหนีบมันได้ยังไงหนีบเท้าอ้วนขนาดอ้วนมีขนอ้วนยังเจ็บเลยงอนพ่อแล้วไม่ต้องมายุ่งกับสากเลย
เอาพ่อขอดูแผลให้หน่อยได้ไหม ก็ไม่ทำไมต้องงอนเราไม่ได้ตั้งใจตัวเองอยากเอาเท้าไปคัดไว้ตรงประตูใครจะไปรู้เราพ่อก็แค่เปิดประตูเข้ามาเองว่าหนูมันว่ามันจะโดนหนูพ่อก็ไม่รู้ไง พ่อไม่รู้เลยว่ามันจะไปโดนหนูอ่ะไหน พ่อขอโทษได้ไหมล่ะพ่อไม่ได้ตั้งใจ พ่อตั้งใจที่ไหนใครจะอยากให้อ้วนเจ็บถ้าอ้วนเท้าเป็นแผลพ่อก็ต้องพาไปหาหมอ แล้วเท้าเป็นแผลหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยไม่ยอมให้พ่อดูเนี่ยไม่รู้จะงอนอะไรนักหนา